เพราะการเดินทางคือการค้นพบสิ่งใหม่ ออกเดินทางไปกับพวกเราครับ TrailFinder สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่กับเรา TrailFinder นะฮะ แต่วันนี้เรามากันแบบว่าเต็มรูปแบบมาก
ใช่ครับ นี่ดูรถเลย วันนี้เรา
ๆเรียงกัน
จะแข่งกันวันนี้
ไม่ได้แข่ง
เราจะไปออกทริปใช่ไหมไปที่ไหนไปที่ไหน
เป็นทริปไปออกทริปนะฮะ เราไปที่เราเคยไปเจ็บช้ำกันมาครั้งแรกเลย
ไปดูคาบความทรงจำเราใช่ไหม
นั่นก็คือที่
อนันตาริเวอร์ฮิลรีสอร์ท
อนันตาริเวอร์ฮิลรีสอร์ทนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจาก
ที่ จาก
โอเวอร์แลนด์นะครับที่เชิญเรามาขับรถไปกับทริปท่องเที่ยวกันนะฮะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งก็มีจากหลายกลุ่มมาเลยทีเดียวนะครับ biker ทั้งหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นจาก
Yamaha
Yamaha ก็มานะครับ จากนิตยสาร Over Ride จากนิตยสาร super bike ด้วย และก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มขับถ่ายด้วยนะครับ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าเป็นกลุ่มที่รับรองว่าคล่องแน่นอน
ใช่ครับขับถ่าย
ขับไปถ่ายไปไง
ไม่ใช่ผมรู้ว่าปวดท้องตอนแรกเขาบอกกลุ่มขับถ่ายนี่จะเป็นแก๊งแบบว่าแก๊งเอาไปถ่ายอย่างเดียวไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ขับไปถ่ายไปชอบถ่ายภาพอะไรแบบนี้ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่มาจากไหนครับพี่
ก็ทีมขับถ่ายครับ
ทีมขับถ่าย
วันนี้
ครับผม
นี่เอง
เรามาไม่ครบเรามาแค่3
ฮะ
แต่จริงๆแล้วชวนเพื่อนๆมาอีกหลายคนเลยนะครับ
ครับ
ก็ขออนุญาตร่วมไปด้วยนะครับวันนี้
ครับผมครับ
โอ้โหยินดีมากๆเลยนะครับ
ผมนี่ต้องขอร่วมพี่เขาไป
จริงๆเราต้องร่วมพี่เขาโอ้โหรถสวยจริงๆเลยครับพี่ครับ
อย่าพึ่งนะเอายัง
เขาเอาแล้วล่ะ
เอาแล้วเหรอเอาแล้วไม่บอกว่าจะเอาเลย
เอาแล้วเอาเลยนี่แหละครับสวัสดีนะครับพี่ครับ
มัวแต่ไปดูรถอยู่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อหนุ่มครับผม
พี่หนุ่มมาจาก
ครับจากนิตยสาร Superbike Thailand ครับผม
ครับ
นิตยสาร Superbike Thailand ใครเป็นแฟนนิตยสารนี่นะครับพี่เขาพี่หนุ่มตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่นี่แล้ว
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เวอร์ซิส
นะฮะวันนี้
ครับไม่ต้องกรี๊ดพี่ไม่มีตังค์
เดี๋ยวเรา เฮ้ย
มีเดี๋ยวก่อนใครกรี๊ดเมื่อกี้มีใครกรี๊ดไหม
นี่มีอยู่ในบ้านนี่ทางบ้านไง
อ๋อมี อ๋อทางบ้านกรี๊ด
นี่ครับแฟนนิตยสารเขานะครับยังไงก็
อ๋อติดตามพี่หนุ่ม อันนี้คือพี่หนุ่มนะ
ฝากเนื้อฝากตัวผมกับบอมด้วยผมไปด้วย
ครับผม
ครับผม
นะพี่นะ
ได้เลยครับผมเดี๋ยวซ้อนสามได้เลยครับผม
ตอนสามตำรวจ
สัญญาสาม
นะครับแล้วก็นั่งหน้าคนหนึ่งนั่งหลังคนหนึ่ง
ไม่จับ ผม
ไม่ใช่
นะครับ
นั่งหันหน้ามาหาพี่
รถครอบครัวพี่ไม่ใช่รถครอบครัวไม่ใช่รถครอบครัวฮะ
เอาละครับโอเคครับขอบคุณมากพี่ขอบัคุณครับ
ขอบคุณคร บ ครับผม
เอาละครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาที่เราจะออกเดินทางกันเต็มทีแล้ว
ใช่ครับ พี่พร้อมไหมพี่เขาพร้อมแล้วตอนนี้รอเราคนเดียวรอเรากำลังเขากำลังรอเราที่เพื่อที่จะให้ดำเนินรายการเสร็จก่อน
ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวเราก็จะ ไปที่จุดพักรถจุดแรกเพื่อที่จะเติมน้ำมัน
ใช่ครับ
ก่อนที่จะมุ่งหน้ากันไปที่อนันตาริเวอร์ฮิลส์รีสอร์ท
ถูกต้องครับไปน้ำตกก่อน
แล้วตัวก่อนด้วยใช่ไหม
ใช่ไปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นก่อน
นี่รู้ทิศนะว่าเขาจะไปไหน
พี่ไม่เคยอ่านสคริปต์อยู่แล้ว
ไม่เมื่อกี้ไม่อ่านพี่หลับยาวเลยมาเลย
หลับคุยโทรศัพท์ทั้งคืนแหละไม่ค่อยอะไรเลย
นะ ก็คุยกับน้องออมอ่ะ
อันนั้นของผม
โอเค
นี่ก็เอามาเล่นอีกแล้ว
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทริปของเราจะเป็นไงตอนนี้ต้องขอตัวไปเตรียมตัวก่อนแล้วกันนะฮะ
ได้ ไปแล้วนะ
ไปก่อนครับ
ไปเลยมาเลยมาเลย
ผมและเหล่าไบเกอร์ได้ออกเดินทางจากกรุงเทพโดยวิ่งบนถนนมิตรภาพและมุ่งตรงสู่จังหวัดนครปฐมวิ่งกันเป็นขบวนไปเรื่อยๆบนเส้นทางที่รถไม่ติดมากนัก เพียงไม่กี่นาทีกับการขับรถแบบเพลินๆเราก็ได้เดินทางมากว่า100 กิโลเมตรเตรียมตัวเข้าสู่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ที่บริเวณปั๊มน้ำมันตรงแยกแก่งเซียนนะฮะต่อไปนะครับจะมุ่งหน้ากันไปที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับไปดูความสวยงามของธรรมชาติที่นั่นกันนะฮะเอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับแต่ก่อนอื่น
น้ำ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 
บอม มีน้ำให้ด้วย
น้ำฟรีน้ำฟรี
น้ำฟรีเหรอ
น้ำฟรีน้ำฟรี
เฮ้ยดีดีเฮ้ยพี่อยากได้น้ำอัดลมได้ปะ
ผัดกันไปเอาดิเดี๋ยวเขาจำได้ผัดกันฟรีเออผัดกันไปเอาหยิบมาเผื่อด้วย
เอาจริงเหรอ ได้ เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวไปเอามา
เดี๋ยวไปกินน้ำก่อนแล้วกันนะครับผม หลังจากที่พักดื่มน้ำยืดเส้นยืดสายนิดหน่อยเราก็ออกจากจุดพักรถเตรียมไปที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นซึ่งเส้นทางหลังจากนี้จะทรหดและขับยากมากขึ้นแต่ก็เป็นเส้นทางที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามมาก นี่น้ำตก น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นอ่ะ
ถึงว่าทำไมเขาใส่สีเหลือง
ทำไมอ่ะ
ขมิ้นไง
อ๋อ
เลิกเล่นนะ
มีความรู้รอบตัวซะด้วย
ใช่
จุดนี้เนี่ยบอมชมวิวตรงนี้จะเห็นแบบวิวสวยที่สุด เห็นแบบนี้แล้ว ตอนแรกที่เห็นรู้สึกว่าเหมือนกับมีคนมาสร้างหรือเปล่าแบบเทปูนมาให้มันเป็นชั้นๆหรือเปล่านี่
ใช่
น่าจะโดนสรรสร้างมาจากธรรมชาตินั่นเองนะฮะ สวยมากๆครับ เห็นแล้วอยากลงไปว่ายน้ำสัก 2-3 นาที
ไปเลยลงเลยนะไป รีบไปไหนแล้ว อุ้ยอุ้ยมีคนสลักชื่อก๊อฟด้วยครับผม นี่
อะไร
สลักชื่อแล้วมีชื่อข้างล่างชื่อฟ้าด้วยนะถึงว่าทำไมตอนมาแม่งโคตรรู้ดีเลยแอบมาก่อนอาทิตย์ที่แล้วไงมากับก๊อฟ
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่
มากับฟ้ามากับฟ้า
ชื่อแฟนคลับเขาอยากแบบใกล้ชิดไง
นี่ มีรูปหัวใจด้วยกลัวไม่รู้ว่าเป็นแฟนกัน ดูเขาทำเนี่ย ก๊อฟฟ้ากูว่าเดี๋ยวพอเลิกกันต้นนี้ต้องตัดทิ้งแน่นอนแหละดูสภาพเนี้ย
เลิกกัน
<laughs> ไปทางนี้
แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น
ตรงนี้เลยใช่ไหม
แล้วก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางด้านนี้ก็จะเป็นทางทิศตะวันออกแน่นอน
ใช่ครับ ต้อง
นะครับแล้วก็ยังมองเห็น เขื่อนศรีนครินทร์อีก
สิริกิติ์อ้าวศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ไปทำไมศรีนครินทร์ละไกลอีกโอ้
ผมจำผิดนะเนี่ย
หลังจากเดินชมน้ำตกและธรรมชาติกันพอหอมปากหอมคอเราก็พักรับประทานอาหารกันที่ทางโอเวอร์แลนด์คัดสรรไว้เป็นอย่างดีซึ่งอร่อยมากๆเลยครับ พี่โจครับผม ครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้เดินทางมา เหนื่อยไหมพี่
เออ ยังไม่เหนื่อยครับ
ยังไหวอยู่นะฮะ
แต่ตอนนี้เริ่มง่วง
เริ่มง่วง
<laughs> เริ่มง่วงแล้ว
เพราะว่าอิ่มแล้วฮะ
อิ่มแล้วอ๋อเพิ่งทานข้าวเสร็จครับพี่
ครับ
ใช่
เพิ่งทานข้าวเสร็จ
แล้วเป้าหมายต่อไปนี่เราไปไหนกันครับพี่
ก็เดี๋ยวเราจะข้ามแพฮะ
ครับ
ข้ามแพก็เอารถทุกคันเนี่ยข้ามแพพร้อมๆกันเลย
ใช่ใช่ใช่
แม่
ยอดครับ
ตรงนี้ผมเคยไปมาแล้วรับรองว่าวิวสวยมากเลย
ครับ
ต้องครับ
พี่เตรียมบิกินี่มาแล้วฮะ
จะไปทำอะไรพี่
อ๋อทำอะไรพี่
ตอนข้ามแพพี่จะโพสท่าถ่ายรูป
บิกินี่ด้วย เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับพี่โอนะครับพี่โอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่การเดินทางวันนี้เหนื่อยไหม
โอ้โห ไม่เหนื่อยฮะมันเหนื่อยเอาช่วงสุดท้ายเนะครับลุ้นกันตัวโก่งเลยครับผม
น้องเมื่อสักครู่นี้ทางขรุขระนิดหน่อย
ใช่ครับแต่ก็สนุกดีครับ
ครับ
นะฮะ
ลาขี่มอเตอร์ไซค์มันก็ต้องเจออย่างนี้ถึงจะมีรสชาติครับผม
ครับผม
ถูกต้องครับมันเป็นความแบบเพลิดเพลินนะเนาะ
ครับ
นะเหมือนกับเป็นกิจกรรมสันทนาการของเราทำไมพี่ถึงชอบการเดินทาง
ใช่
โดยเฉพาะการเดินทางแบบสไตล์กับ biker นะฮะ
ก็หนึ่งมันอิสระฮะเราที่เราได้แน่นอนคือความอิสระนะฮะ
ครับ
อย่างนั่งรถเก๋งไปเที่ยวเนี่ย
อืม
หิวข้าวเคยได้เราเวลาเราหิวข้าวเนี่ย
ครับ
เราได้ชาวบ้านเขาทอดไข่เจียวเนี่ยเราได้กินไหม
แล้วก็ไม่ได้กิน
ครับ
อ่า
ไม่ได้สูดกลิ่นอาย
ผ่านร้านหมูย่าง
ฮะ
ก็ไม่ได้กิน
ฮะ
ครับผม
แต่ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยหิวหิวนะฮะ เรารู้เลยบ้านเนี้ยทอดไข่เจียวอยู่
อ่
อ่
วันนี้
า
า
บ้านนี้ทอดหมูปิ้งหมูอยู่อ๋อมัน
ครับผม
ครับ
เป็น ที่หาไม่ได้จากการขับขี่รถชนิดอื่นนะฮะ
ครับผม
ถูกต้องนะครับ
ครับผม
นะครับตอนนี้นะฮะมาอยู่กับพี่โจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับพี่โจช่วงนี้วงนูโวทำซิงเกิลใหม่หรือยังฮะ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ฮะ
หน้าตาค่อนข้างเสาสูสีเลยทีเดียว
ครับ ครับเป็นคนใช้ฮะ
ไม่ใช่นะพี่โจนะเป็นผู้นำทริปของเราเลยนะเป็น leader ในวันนี้เลยนะครับ
ใช่ครับผม ครับ
อย่าเรียกว่า leader ดีกว่าครับเพราะว่า จริงๆแล้วการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไม่ได้แบ่งกันเพียงแต่ว่าเรามีหน้าที่ช่วยเหลือกันมากกว่า
ครับ
ครับผม
ครับผม
ช่วงต้นทริปพี่ก็นำ
ครับ
ฮะ
หลังๆพี่โดนทิ้ง
<laughs> ทำไมครับ
ใครช่างทิ้งพี่ได้
พี่ไปถ่ายรูปอยู่
อ๋อเก็บภาพด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
นะครับชอบถ่ายภาพ
ก็ เลยต้องวอให้อีกคนนึงขึ้นไปนำแทนอะไรเงี้ย
ครับผม
ครับในฐานะที่พี่โจเป็นผู้นำทริปวันนี้เลยนะฮะ
ครับ
มีอะไรที่เป็นจุดเด่นของทริปนี้ที่ต่างจากทริปอื่นๆครับ
คือทริปนี้เนี่ยเราเรียกว่า ถือว่าเป็น Exclusive
ฮะ
นะครับ
ครับ
Exclusive ที่ เราจัดขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ เขาเรียกว่า ได้มีเกิดความสุนทรีในการเดินทาง
อืม
การเดินทางที่ใช้ความเร็วอย่างเดียว ก็สนุก
ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราไม่หยุดหรือเราไม่แวะนู่นนี่นั่นเงี้ยเพื่อเก็บบันทึกภาพหรือแม้กระทั่งฤดูกาลนี้เป็นช่วงหน้าหนาว
ครับ
ครับ
พี่มองว่าเรา มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับ
ฮะ
อืม
ซึ่งบอกได้เลยว่าทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ จัดขึ้นมาร่วมกันระหว่างเจ้าภาพก็คือทาง Overland
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ทางขับถ่าย
อืม
ซึ่งวันนี้มาได้แค่3ท่านก็
ครับผม
ครับ
มาช่วยกันแล้วก็ที่เหลือก็คือจะเป็นพี่ๆน้องๆสื่อ
ครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่อีกหลายท่านที่เข้ามาร่วมกันนะครับ
อ่า ใช่ครับแล้วกฎกติกามารยาทนะครับพี่การขับในกลุ่มในวันนี้ต้องมีอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าผู้นำที่อยู่ข้างหน้าใครก็แล้วแต่
ครับ
ส่งสัญญาณอะไรมาเนี่ยก็ต้องดู
ครับ
อย่างเช่นยกมือก็คือเอ้ยชะลอหน่อยหรือว่าหยุด
ฮะ ฮะ
อ่า
ฮะ
เพราะว่าข้างหน้าจะมีรถตัดหรือไฟแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ครับ
ไม่ยาก
ครับผม
หรือว่านิ้วชี้นิ้วเดียว ก็คือตอนเรียงหนึ่ง
ฮะเราเรียงหนึ่งแซงในช่วงแซงนี้
แต่ถ้าเป็น
อะไรเงี้ย
ใช่ไหม
ผมครับ
ครับ
ถ้าพี่เขาทำมืออย่างนี้ เอาไปห้าให้มา tag team กันถ้าพี่
ครับ
ไฮไฟ
เขาชี้
ครับ
ใช่
จะบ้าแล้ว
ถ้าพี่เขาชี้ขึ้นข้างบนมองท้องฟ้าให้มองท้องฟ้าเอาเหรอ
ตายเถอะแก ถ้าทำอย่างนั้น
ให้มองนกให้มองนก
ไม่ถึงแน่นอนแต่วันนี้
โอเค
ครับ
ถือว่าจัดทริปมาได้สนุกมากๆนะครับ
ครับ
ก็ ถือว่าเป็นทริปที่อบอุ่นมากกว่าครับ
ครับ
ครับผม
ทริป Exclusive Motoride Touring เนี่ยนะฮะ นอกจากว่าเป็นทริปที่อบอุ่นอย่างที่พี่โจว่าแล้วเนี่ย ยังมีอะไรที่เป็นจุดเด่นมากๆอีกไหมฮะ
คือ การเวลาเราเดินทางไปที่ทริป อื่นๆ หรือว่าทริปที่เราไปกันมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีกำหนดการที่มันชัดเจน
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่า มันเป๊ะหมด
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันเราก็มีแต่เราเปิดโอกาสให้ผู้ร่วมทริปเนี่ยได้มีโอกาสได้พูดคุยกันและอยากจะทำอะไรบ้าง
อ๋อ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ Exclusive Motoride Touring เนี่ยมองว่า มันน่าจะเป็นเรื่องราวของการผ่อนอารมณ์
ครับ
ครับ
นะฮะ อีกอย่างหนึ่งคือตัวของ main concept เวลาทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเวลาเราใส่หมวกใส่ชุดเงี้ยมันเหมือนกันหมดเลย
ครับ
ฮะ
เหมือนเวลาเราไปบวชอะฮะ
ครับ
พระภิกษุเนี่ยจะเท่าเทียมกัน
ครับ
ครับ
ก็คือพระเหมือนกัน
ครับผม
มอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกัน มันไม่มีว่าคุณคือใคร
ครับ
ครับ
แต่มันคือทุกคนเนี่ยคือ biker คือไรเดอร์เหมือนกัน
ครับ
อยู่บนสองล้อเหมือนกัน งั้นมองดูแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทริปที่เราอยากจะจัดก็คือให้ทุกคนเนี่ยได้ ถ่ายทอดความรู้สึกดีๆ ซึ่งกันและกัน ดูแล
อืม
แล้วก็ร่วมทางไปด้วยกันช่วยเหลือกัน
ครับ
แล้วก็มีความสุขใน moment เดียวกัน
ครับผม
อืม
คำว่า Exclusive จริงๆ มันไม่ใช่อยู่ที่ว่าโรงแรมที่มัน ทันสมัยสุดสบายที่สุด
ครับ
ซึ่งบอกได้เลยว่าทริปของพวกเราเนี่ย มันจะบางทีเราอาจจะไปนอนกลางแจ้งใช้ชีวิตกลางแจ้ง
ครับ
ก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปโดดน้ำกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมี
ครับผม
ฮะ <laughs>
<laughs>
หลังจากการเดินทางเก็บบรรยากาศและประสบการณ์ใหม่ๆ ได้อิ่มเอมเต็มที่ เราก็ถึงเวลาที่จะเข้าที่พักที่อนันตาริเวอร์ฮิลส์รีสอร์ทให้ผู้ร่วมทริปทุกท่านได้พักผ่อนกันตามอัธยาศัย ตอนนี้นะครับเรานอกจากมีนักท่องเที่ยวมาร่วมทริปเราเยอะแยะมากมายแล้วยังมีพี่ๆสื่อมวลชนมาด้วย
ครับ ครับผม
ครับผม
นั่นก็คือมาจากนิตยสาร super bike นั่นเอง
ครับ
ครับผม
รู้สึกยังไงกับทริปในวันนี้บ้างครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ก็เป็นการเดินทางที่สนุกครับสำหรับผมแล้วโดยส่วนตัวคือชอบเดินทางอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เพิ่งเดินทาง road trip มา
อืม
เมื่อเดือนก่อนเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็เว้นมาเดือนหนึ่งก็มาเดือนสุดท้ายของปีนี้นะครับเหมือนเป็นทริปส่งท้ายนะครับ
ฮะ พอดี
ครับ
ก็ดีครับแล้วก็เหมือนกับได้เปิดประสบการณ์ใหม่ผมเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรก
อืม
ฮะชอบไหมฮะ
อ่าครับ
ชอบมาก
ชอบมากนะได้เล่นเครื่องเล่นน้ำของเขาไหม
อยาก ยังครับพรุ่งนี้ฮะวัน
อ่า
นี้พอดีเกิด การหลงทางนิดนึงฮะ
อ๋อ
<laughs> อ๋อเจอคนหลงแล้วครับวันนี้เจอคน
ใช่ใช่ใช่ มีหลงทางนิดนึง
จริงๆ
หลงแล้ว
จริงๆมี คนหนึ่งที่เขาหลงนะครับแล้วเราอาสาไปตามให้กลายเป็นว่าเราหลงเอง
อ่า ไปตามเขา เราหลงแทน ดีครับ
อ๋อเป็นอีก
<laughs> มันเป็นโรค
มีคนหลง
สีสัน
ติดต่อเพิ่งรู้เหมือนกัน
ไม่ต้องติดต่อ
<laughs> ดีนะพี่ก๊อฟไม่ไปเพราะพี่ก๊อฟชอบหลงไง
นี่ถ้าเกิดไปปุ๊บก็จะหลงแทนผมอีก
เป็นคนที่ไม่รู้เรื่อง
ของผมเนี่ยทางไม่ต้องห่วงทางเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่หลงอะหลงตัวเองอย่าง
คนนึง
จะเออ
เดียว ไปได้
ยังไง
อยากให้พี่ให้คำจำกัดความนิดนึงว่าทริปครั้งนี้ได้แตกต่างจากทริปอื่นๆยังไง
ก็ คำจำกัดความเหรอฮะ ถ้าให้คิดตอนนี้เอาสดๆเลยก็ น่าจะ ความ พร้อม
ครับ
แล้วก็ พร้อมแล้วก็สดแล้วก็ใหม่หรือเปล่าสำหรับผมใช่ไหมพร้อมในที่นี้ก็คือด้วยทีมงานนะครับรถ service นะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับคือผมต้องขอเกริ่นก่อนว่าผมเคยไปออกทริปต่างประเทศมา
อ่าครับ ครับ อ่าครับ
แนวอย่างเงี้ยฮะเป็นแบบ 3-4 พันโลอย่างเงี้ย
ครับ
คือทุกอย่างที่นี่เหมือนกับที่ผมไปออกทริป
ครับผม
ที่ต่างประเทศเลยคือ
คือเป็นทริปใหญ่เลยใช่ไหม
ไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์สื่อสารวอกกี้ทอกกี้นะครับ
อ่าครับ
Marshall รถ service
ครับ
ทุกอย่างหน่วยพยาบาลอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ฮะ
ซึ่งมันสามารถที่จะ support เวลาที่เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้นได้
ครับ
ครับ
นะครับ แบบว่า support ได้ค่อนข้างดี
ครับ
นะครับแล้วก็
ครับผม
ใหม่ก็คือสำหรับผมก็คือสถานที่
ฮะ
ครับ
มันเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้ผม
อืม
ครับ
นะครับเราเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ ก็ประมาณนั้น
นะฮะถือว่าผ่านใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ครับ
โอ้ยดีเลยครับ
ดีเลยนะถ้าครั้งหน้าโอเวอร์แลนด์จัดมาใหม่เนี่ยพี่ไปด้วยไหมฮะ
ครับ ครับผม โอ้แน่นอนครับถ้าโอแลนด์เทียบเชิญมาก็
ครับ
ถ้าไม่ติดธุระอะไรเนี่ยมาแน่นอน
ครับผม
ครับผม
โอเคมากครับโอเคครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณ
วันนี้ต้องขอบคุณเหมือนกันครับ
ใช่ครับขอบคุณพี่ๆเช่นกันที่มาร่วมทริปในวันนี้นะฮะแล้ว
ครับผม ครับ
ครับผม
ก็มีผมติดมาด้วย
ครับ
ครับผม
นะครับขอบคุณมากมากคร
ครับผมขอบคุณครั
ขอบคุณคร
บขอบคุณมากๆคั
บ
บ
รับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
ครับผม ไปสิไปสิไปเร็วเร็วเร็วตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละโอ้ยเกือบแล้วเกือบเสร็จแล้วเมื่อกี้
นี่เป็นป้ายรณรงค์นะครับห้ามลงหล่นน้ำนะฮะเพราะว่าการหล่นน้ำ
ฝ่าฝืนอะไร ฝ่าฝืนอะไร
ฝ่าฝืนรับทันที500 บาท
กูหล่นเลย
ไอ้บอมมึงไปหล่นเดี๋ยวนี้
ความเคยชินของพี่ก๊อฟโซคูนะชอบไปแถวๆโพไซดอนชอบเล่นน้ำอะไรเนี้ยคนที่ชอบอาบน้ำแช่น้ำ
ไม่เอาอ่ะ โอ้ยดอนเหรอ